ยามช่วยมา ยามช่วยมาโอ้ยอากาศดียามช่วยมาเฮ้ยกระเป๋าใคร เฮ้ยเก็บได้กระเป๋า มีเอาไปให้แม่ดีไหม หรือจะไปแจ้งตำรวจดี แม่เราก็ไม่มีเงิน เรา แต่คนทำกระเป๋าหายเขาก็ไม่มีเงินเหมือนกันเราจะต้องเอาไปแจ้งตำรวจสงสารเขา คุณตำรวจคะคุณตำรวจ
ว่าไงลูกว่าไงครับ
หนูเก็บได้กระเป๋าค่ะข้างๆอบตพระพุทธนะคะไม่รู้ใครทำตกหาย
โอ้เดี๋ยว คุณตำรวจลงบันทึกประจำวันแป๊บหนึ่งนะลูกนะ
ค่ะ
โอเคเดี๋ยวขออนุญาตเปิดดูกระเป๋าก่อนนะลูกหนูต้องเป็นพยานให้คุณตำรวจนะว่าเราไม่ได้ขโมยตังค์
ค่ะค่ะ
เดี๋ยวขอดูกระเป๋าก่อนนะมีเบอร์โทรหรือเปล่า โอ้มีเบอร์โทรด้วย มีเบอร์โทรด้วยมีเบอร์โทรด้วย
อืม
เดี๋ยวโทรศัพท์ก่อนนะ สวัสดีค่ะใช่คุณวิรัชยาใช่ไหมคะตอนเนี้ย เด็กเราอ่ะเก็บกระเป๋าคุณได้ตอนนี้คุณอยู่ไหนคะ อ่าให้คุณมารับกระเป๋าคืนนะคะ มาได้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อวิรัชยาค่ะมารับกระเป๋า
โอ้ พอดีเด็กอะค่ะเก็บกระเป๋าได้ที่อบตนะคะก็คือเป็นของคุณวิรัชยานะคะเพราะว่าเด็ก ดีมากเลยหนูเป็นเด็กดีมากนะคะเพราะว่าสิ่งไหนที่ไม่ใช่ของเราเนี่ยหนูไม่อยากได้หนูไม่เอาหนูเป็นเด็กที่เยี่ยมมาก อ่ะมอบกระเป๋าให้กับ คุณพี่อ่า เยี่ยมมากค่ะเยี่ยมมากค่ะ เยี่ยมมาก
ขอบคุณมากนะคะ
ค่ะคลิปนี้นะคะ จัดทำขึ้นเพื่อ เป็นประโยชน์กับสังคมที่เด็กๆทุกวันนี้จะไม่ค่อยมีว่าความกตัญญูหรือความซื่อสัตย์จะไม่ค่อยมีนะคะ หวังเป็นอย่างยิ่งว่า เอ่อจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อย ถ้าหากท่านพอใจในคลิปนี้ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทางศูนย์พัฒนาเด็กเล็กหรือกองการศึกษาขององค์การบริหารส่วนตำบลพระพุทธของเราสำหรับคลิปนี้ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ